สวัสดีค่ะ เช้านี้ชวนมาวิ่งในสนามกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ในสวนวิภาภิรมย์ สวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็คือแดดประมาณเนี่ยเราเราจะกำลังเห็นเลยนะคะ แดดอ่อนๆอยู่ แล้วก็อันนี้นำจะวิ่งบนโรลเลอร์เบลดเหมือนเดิมเพื่อตามทาง อันนี้เป็นเก้าอี้นะคะในสนาม เก้าอี้เนี่ยในสนามเขาจะวางไว้หลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะ ให้คนมานั่งส่วนใหญ่จะมานั่งกันตอนเย็นๆเพื่อมานั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นเดินเล่นอะไรเงี้ยเด็กๆก็จะมาเล่นกันในสนาม อันนี้นะคะ ก็วิ่งนำวิ่งโรลเลอร์มาตามทาง ตามทางก็วันนี้นำจะวิ่งเลนนี้นะคะ จากเลนกลาง แล้วก็ หมุนซ้ายเหมือนเดิมนะคะ ทางมุมนี้ นะคะ เห็นมีทั้งความแดดอ่อน แล้วก็ ความร่มของต้นไม้ที่ ที่อย่างน้อยๆเวลานำวิ่งช่วงสายๆแล้วเนี่ยแดดเขาก็ยังจะไม่มาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวไกลๆที่เห็นคือจะเป็น ที่เครื่องเล่นนะคะ แล้วก็มาเคยมาเล่นทำคลิปบางเครื่องไปแล้วนะคะ อันนี้เห็นความแดดกับความร่มความต่างนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆมากๆเลยค่ะ สดชื่นสุดๆ และนำก็ ออกมาตรงส่วนกลางในสนามย่อยนะคะ แล้วก็กลับมาที่ หัวอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิม วันนี้นำก็ มีน้องกระต่ายมา ปล่อยเล่นเหมือนเดิมด้วยค่ะ วันนี้เป็นคิวของ โอวาทแล้วก็อาทร เดี๋ยวนำจะ วิ่งไปให้ดูนะคะ วันนี้มีแมวเหมียวมาแอบดูเขาด้วยตัวหนึ่ง แมวเหมียวสีขาว เห็นไหมคะ วันนี้เป็นแมวเหมียวสีขาวมาแอบดูน้องกระต่ายของนำด้วยตัวหนึ่ง นะคะ กระต่ายก็จะเป็น วันนี้จะเป็นคิวของโอวาทอาทรมาเล่น นะคะ นี่ค่ะ ความสดชื่นสดใสของในตัวสนามในตัวสวนค่ะ